ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะผมมาอยู่กับผมนะครับในรายการ Ether Game Casting กับผมนาย Ether นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Bukkit นะครับ แล้วก็แบบธรรมดานะครับผม สิ่งของที่จำเป็นนะครับ ก็สำหรับ Bukkit นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่พวกลิงก์ดาวน์โหลดอะไรไว้ให้ ใต้ล่างนะครับโอเค แล้วก็สำหรับธรรมดาครับ ก็มีแค่อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะสอนเปิดแบบธรรมดาก่อน เพราะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็ก่อนขั้นแรกก็ กด double click เข้าไปนะครับผม แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องผมช้านะครับผม โอเค ก็หน้านี้ก็ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมันจะบอก fail to load elu.text นะครับผม ก็ stop serve ไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาที่ EULA นะครับ แล้วก็คลิกขวา เปิดด้วย Notepad นะครับ ก็ตรงนี้จาก false นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น true นะครับผม โอเค แล้วก็ save ไปนะครับ แล้วก็เปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผม แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมถ่ายในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ กากมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันโหลดครบ 100% นะครับตรงนี้ ก็โอ้โห ถ้าทำครั้งแรกมันจะแบบรอตรงนี้นานอยู่พอสมควรครับ ก็รอไปแป๊บนึงนะครับ ก็รอให้มันครบ 100% นะครับ ก็ จะได้เซิร์ฟละแบบธรรมดานะครับ แบบไม่มี plugin อะไรเลย โอเคนะครับ มันก็จะขึ้น อันนี้แปลว่า เสร็จแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ stop serve ไปก่อนทีนึงนะครับ โอเค แล้วก็ หายไป แล้วก็ทีนี้เราก็ มาดูกันที่อันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คลิกขวา edit ไปนะครับ ก็เรามาดูกันเลยว่า อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับผม แล้วแต่ชอบเลย และก็ เดี๋ยวขอหากันนะครับผม ก็ online mode อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่นะครับ online mode ถ้าปรับเป็น true นะครับ ก็ ID ปลอม พวก ID ปลอมก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้ปรับเป็น false นะครับผม ก็จะเข้าได้หมดนะครับ ทั้ง ID ปลอมแล้วก็ ID แท้นะครับ แต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ skin มันไม่โหลดนะครับผม โอเค แล้วก็เซฟไปเลย แล้วก็ปิดไปนะครับผม แล้วก็ ถ้าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์เราก็ run ปุ๊บ แล้วเราก็เข้าตัว game นะครับผม แล้วก็ เอา IP อ่ะ เครื่องไปใส่นะครับ ก็เดี๋ยวจะยังไม่พูดถึงเรื่อง IP นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปพูดทีเดียวตอน ลงแบบเซิร์ฟ Bukkit นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็วิธีการลงแบบธรรมดานะครับ ก็โอเค แล้วก็ stop อันนี้ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงแบบ Bukkit กัน นะครับผมก็ อันนี้ครับก็สิ่งที่จะเป็นนะครับ ก็ จะมีพวกนี้นะครับ build tool นะครับผม แล้วก็ CraftBukkit Server นะครับ แล้วก็ Git นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ติดตั้ง Git ก่อนนะครับ ก็ผมติดตั้งมาแล้วล่ะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จทีนี้เราก็ มาที่หน้านี้นะครับ ก็ สร้างโฟลเดอร์นะครับผม ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ minecraft ก็ได้ นะผมแล้วก็ ก๊อปไอ้นี่มา แล้วก็เข้าไปนะครับ ก็ สร้าง โฟลเดอร์ไว้อีกอันนึงนะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์ นะครับผม เอ๊ะพิมพ์ถูกปะวะ แล้วก็กลับมาวางที่นี่นะครับ แล้วก็ทีนี้ สร้าง Notepad ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็เข้าไป แล้วก็เดี๋ยว เราไปเอาโค้ดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่โค้ดไว้ให้ ก็อันนี้เป็นโค้ด run นะครับ ก็นี่ตามนี้เลย โอเคนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Notepad นะครับ ก็ นี่ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากเราใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ อ๋ออันนี้เลย นะ <laughs> ครับผม ก็หลังจากใส่ไอ้นี่โค้ดเสร็จแล้วก็ กด save นะครับ โอเค save as นะครับผมก็มาที่นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ run นะครับผม ตั้งชื่อไว้ run แล้วก็ .sh นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด save เลย นะครับผม อันไหนมา โอเค อันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ลบทิ้งไปเลย แล้วผมก็จะได้ละนะผมก็กด run เข้าไป นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้จะสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาหน้านี้นะครับหน้าแรกของเราแล้วก็สร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม ชื่อว่าอะไรดี Bukkit แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับก็ เอาขอกลับไปหน้าแรกก่อนนะผมก็ copy x อันนี้มานะครับก็ CraftBukkit นะครับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เข้ามาที่อันนี้อันเดิมแล้วก็ เหตุวางเข้าไปนะครับผมแล้วก็ นี่ ก็มาก๊อปโค้ดอันนี้ไว้นะครับโค้ด run Bukkit นะครับ ก็สร้าง notepad นะครับผม แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมก๊อปโค้ดวางแล้วก็เซฟนะครับ save as ผมก็ อันนี้ชื่ออะไรดี run เหมือนเดิมนะ ไม่ <laughs> รู้จะตั้งอะไรละก็อันนี้ก็จะเป็น .bat นะครับผม bat นะครับก็กดเซฟไปเลย ครับผม นี่อันนี้ก็ลบไป แล้วก็ เราต้องสร้างอันนี้นะครับโฟลเดอร์เอ้ยสร้าง notepad นะครับผมอีกอันนึงมาชื่อว่า eura อะไร eura นะครับผมเข้าไป พิมพ์ว่า eura เท่ากับ true นะครับผม ถูกปะวะ น่าจะถูกนะครับผม โอเคแล้วก็รันไปเลย ก็ถ้ารันเซิร์ฟครั้งแรกนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาขั้นตอนไหนก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้นะผมเดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะผม โอเค ก็รอมันสร้างเซิร์ฟเวอร์สร้างโฟลเดอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็รอไอ้ตรงนี้มันครบ 100% นะผม เดี๋ยว ของ 1.8 เนี่ยผมพอมี plugin อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ เกี่ยวกับพวก plugin แล้วผมว่าเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดกันได้อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรครับผมก็กดกากบาทไปเลย <laughs> นะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ เราไปดาวน์โหลดถึงเลเวล4มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ หมดละกามโอเคนะผม ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ stop server ไปก่อน นะผม แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยกด enter ไป อันนี้ก็จะได้แบบ Bukkit นะครับก็อันนี้เป็นโฟลเดอร์ plugin นะครับก็วิธีลง plugin ก็เหมือนกับเวอร์ชันเก่าๆนะครับผมก็มาที่อันนี้ server property นะครับก็ อันนี้แก้ไขนะผม ก็ทำเหมือนเดิมครับอันนี้ก็ชื่อ server นะครับผมตั้งเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ก็จำนวนผู้เล่นที่เข้าเซิร์ฟได้ก็แล้วแต่จะตั้งครับก็ผมตั้งไว้5นะครับผม ก็อันนี้ก็ PVP เปิดไว้นะผมก็ หาอันเดิมครับก็ online mode อยู่ไหนเอ่ย อ๋อนี่นะครับผมก็ online mode แล้วก็ ปรับเป็น false นะครับผมถ้าเพื่อนๆใช้ ID ปลอมแต่ถ้าใครใช้ ID แท้ก็ ปรับเป็น true ไว้ก็ได้ครับแต่เพื่อนๆอาจจะเข้าไม่ได้นะผมก็ปรับเป็น false ไว้ดีกว่าก็ให้เพื่อนเล่นด้วยนะผมสำหรับคนที่ไม่มี ID แท้ แค่นี้แล้วก็เซฟไปเลยนะผม ทีนี้ก็ run เซิร์ฟปกติเลยนะครับ ก็รอหน้านี้เหมือนเดิมนะผม ผมใช้2เครื่องในการถ่ายทำนะครับผมก็อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กผมจะทำไว้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ สำหรับ เข้าเกมเวลาถ่ายทำอะไรพวก Minecraft Survivor ที่ผมถ่ายมาก็จะถ่ายไว้ในอีกเครื่องนึงครับก็คอมใหญ่นะผมก็โน้ตบุ๊กผมเอาไว้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมไปถ่ายในเครื่องหลักให้นะครับผมในการเข้าตัวเกมอะไรพวกนี้แล้วอย่าลืมติดตั้ง Hamachi นะครับผมนี่ Hamachi ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มของผมนะครับที่เอาไว้เล่นกันนะครับผม ก็ Hamachi ก็ติดตั้งแบบปกติเลยครับแล้วก็ ก๊อปไอ้ตรงนี้ไว้นะครับ โอเคสำหรับเข้าเซิร์ฟเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องอีกเครื่องก่อน แล้วก็อีกหนึ่งปัญหานะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมปิด firewall นะผมถ้าใครใช้ NOS เหมือนผมนะครับก็นี่ครับก็ คลิกขวา แล้วก็ปิด firewall นะครับผม แล้วก็กดใช้ไปเลยแล้วก็ เลือกอะไรก็ได้แต่ผมจะเลือกอันสุดท้าย ครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆใครที่ไม่ได้ใช้ NOS นะครับก็ มากดปุ่ม Windows นะครับผมแล้วก็กด Control Panel แล้วก็มาหานี่นะครับ Windows Firewall นะครับผม โอเคมาเจอก็คลิกเข้าไปเลยแล้วก็ กดตามรูปเลยนะครับที่ผมเอาเมาส์ชี้ แต่ผมกดไม่ได้เพราะว่าผมใช้นอนนะผม เดี๋ยวไปดูกันใน game ต่อนะผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในตัว game นะผมกดเข้าไปเลย multiplayer แล้วก็อันนี้นะผมแต่ผมไอ้นี่ไว้แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็โอ้ยมันเกิดใต้น้ำเฉยนะผมก็อันนี้ครับเรียบร้อยแล้ว ก็ส่วนเรื่องการลง plugin เดี๋ยว ผมให้ลิงก์ไว้แล้วกันเพราะว่าทุกคนน่าจะลงเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็อ้าวทำไมต้องเป็นเกาะอย่างนี้วะ ครับผมก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้กันนะครับแล้วถ้ามีอะไรมาสอนใหม่ๆเดี๋ยวอาจจะมาสอนเรื่อยๆนะผมวิธีการเปิด No IP อะไรพวกนี้นะครับก็ เดี๋ยวอาจจะมาสอนในคลิปหน้าๆนะผมก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับผม ขอบคุณครับ
Came in at first, had bad luck. Got a whole lot, remember I ain't had nothing. We done sold out, now everybody mad at me. Tell them roll out, now everybody smashing. Get ready, cause you know it about to be a problem. Hey, hope you ready, cause you know it about to be a problem.